ที่เราต้องเหนื่อยเช่นนี้ เพราะประชาชนชาวไทยยังยากจนอยู่ ความยากจนทำให้ขาดอิสรภาพ เสรีภาพ ถ้าประชาชนยังไม่มีอิสระเสรีภาพ สังคมไทยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย บนดอยสูงของเทือกเขานางนอนในจังหวัดเชียงราย ที่นี่มีดอกไม้ที่บานสะพรั่ง รอรับผู้มาเยือนตลอดทั้งปี เป็นแหล่งปลูกพืชเมืองหนาวที่สร้างชีวิตใหม่ให้หลายต่อหลายชีวิต และเป็นแหล่งผลิตกาแฟชั้นเลิศที่กลายเป็นอาชีพหลักของแทบทุกหมู่บ้าน ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือพื้นที่เดียวกันกับภูเขาหัวโล้นในอดีต และเป็นพื้นที่ที่ใครๆตราไว้ในด้านลบ สามเหลี่ยมทองคำแหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลก และเป็นเส้นทางขนยาเสพติดที่สำคัญ
ชาวบ้านก็เลยทำที่นู่นก็ทำฝิ่นแล้วก็บางบางส่วนก็ขนย้ายฝิ่นแล้วก็ไปเป็น หน่วยป้องกันให้กับ พวกขายยาตัวนั้นนะ
รายได้จากการปลูกฝิ่น แม้จะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมาก แต่ก็เสี่ยงและไม่แน่นอน ที่สำคัญเมื่อชีวิตต้องเกี่ยวพันอยู่กับฝิ่นตลอดเวลา ชาวบ้านก็หันมาเสพเสียเอง นั่นคือหนทางทำลายตนเอง เมื่อร่างกายย่ำแย่ก็ไม่มีเรี่ยวแรง และเมื่อทำงานไม่ได้ก็เท่ากับซ้ำเติมความยากจน ชีวิตบนภูเขาแห้งแล้งแห่งนี้ ไม่เหลืออนาคตที่สดใส แต่แล้ว ประกายแห่งความหวังก็เริ่มเรืองรองขึ้น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรพื้นที่ทุรกันดารแห่งนี้ และทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โครงการพัฒนาดอยตุงจึงได้ถือกำเนิดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์หลักคือการปลูกป่าและอนุรักษ์ธรรมชาติ พร้อมทั้งฟื้นฟูและยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน โดยมีระยะเวลาดำเนินงานทั้งหมด สามสิบ ปี ซึ่งจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
คือถ้าไม่มีสมเด็จย่าเนี่ยครับ ดอยตุงนี่คงจะไม่เป็นป่าทึบอย่างปัจจุบันเนี่ยครับเพราะเมื่อก่อนเป็นแค่ไฟไหม้ทุกปีไม่มีต้นไม้ใหญ่ แต่ปัจจุบันเนี่ยต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะ ตั้งแต่ที่สมเด็จย่าท่านมาอยู่
พร้อมๆกับการปลูกป่าและฟื้นฟูวิถีชีวิต สิ่งที่ทางโครงการพัฒนาดอยตุงได้ปลูกไว้อีกอย่าง และเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือการปลูกคน
ตอนนั้นนี่ผมเรียนอยู่ ชั้นประมาณป หกเนาะป ห้า ป หกเนี่ย ก็ได้มี กลุ่มคน ที่โครงการจะคัดเลือก ให้เป็นอาสา ตอนนั้นผมก็ได้เป็น คนหนึ่งเนาะที่ได้ครับรับเลือกเป็นอสในตอนนั้น แล้วก็เราก็ได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็เพื่อจะตั้งเป็นกลุ่มของ ตัวแทนชาวบ้าน
พ่อหลวงแฮนนารีและคุณธงชัย ล้วนเป็นบุคคลที่โครงการพัฒนาดอยตุงได้คัดเลือกให้เข้ามารับการอบรม ตลอดทั้งพัฒนาแนวคิดใหม่ๆเพื่อทำงานประสานระหว่างโครงการและหมู่บ้าน แต่เหนืออื่นใด พวกเขาคือกำลังสำคัญที่ถูกวางตัวให้สานต่อสิ่งที่โครงการได้เริ่มต้นไว้เมื่อโครงการจัดตั้งขึ้น ชาวบ้านที่เคยทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น ก็ได้รับการแนะนำให้เลิกทำอาชีพเดิม และเมื่อให้พวกเขาเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ โครงการก็ต้องมีแผนรองรับเพื่อให้พวกเขายังมีรายได้
ในที่สุดชาวบ้านก็เลยยกเลิก ปลูกฝิ่นไป แล้วก็มาสนใจ ปลูกกาแฟ พอดีเจ้าหน้าที่เขาแนะนำว่าปลูกไม้ยืนต้น อย่างเช่นกาแฟหรือว่าลิ้นจี่มันจะดีกว่ากับไอ้ ฝิ่นนะครับเขาบอกอย่างนั้น ก็เลยชาวบ้านก็เลยสนใจปลูกไปทางทางไม้ยืนต้น
ในระยะแรก โครงการได้จ้างชาวบ้านให้ปลูกป่าบนภูเขา พร้อมๆกับปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และพืชเศรษฐกิจจำพวกเกาลัด กาแฟ และแมคคาเดเมีย ระยะต่อมา เมื่อชาวบ้านมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการปลูกพืช และไม้ดอกไม้ประดับมากพอ โครงการก็ได้สนับสนุนให้เข้ามาดูแลและเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เอง จากนั้นก็ให้ส่งขายแก่โครงการ นี่จึงเป็นทั้งการให้ความรู้และให้อาชีพที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
ผมกล้าพูดเลยว่ารายได้ของที่ทำไร่ทำสวนเนี่ย ปีละครั้ง ก็เลยไม่มีรายได้ ทุกเดือนทุกวันก็เลยไม่แน่นอนด้วย แล้วแต่ พืชผลจะได้หรือว่าไม่ได้ หรือราคาอยู่ที่ราคาด้วย แต่ที่นี่ราคาตายตัวอยู่แล้ว ได้แน่นอนคือเดือนละเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ คือรายได้ตอนนี้ เปรียบเทียบเนี่ยเดือนหนึ่งได้เกือบเท่าของทำปีของปีเมื่อก่อน
นอกจากสนับสนุนด้านการเกษตร โครงการยังได้ส่งเสริมอาชีพในด้านอื่นให้เป็นทางเลือก อย่างการผลิตกระดาษสา การทอผ้า และการผลิตเครื่องเซรามิก นี่คือการเริ่มต้นหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืนให้แก่พื้นที่ เขาหัวโล้นที่แห้งแล้งกันดาร กลายเป็นป่าที่สร้างความชุ่มชื้น และเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญ ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ แหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ ถูกลบเลือนหายไปในที่สุด ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพสุจริต และมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ก็มีการพัฒนาถนน ไม่คิดว่าจะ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 ได้ใช้ไฟฟ้าในบนภูเขานี่ฮะ <laughs> บนดอยนี่ไม่ไม่ คือ มีอนามัยเนาะมีศูนย์เด็กเล็กมีหลายสิ่งที่พัฒนาเยอะครับรวมเฉพาะรายได้ชาวบ้าน
คือก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยคือในตรงนี้ จะไม่ค่อยมีหลังคาที่ว่าเป็นสังกะสีกระเบื้อง เป็นแต่หญ้าคาเป็นกระต๊อบ เล็กๆอยู่ จากนั้นก็ คือพัฒนามาเรื่อยๆ ปัจจุบันนี่คือ แต่ละหมู่บ้านเนี่ย อย่างของหมู่บ้านของผมเนี่ยคือเกือบจะไม่มีหญ้าคาละ
ปัจจุบันคุณธงชัยเป็นเจ้าของสวนกาแฟที่มีจำนวนต้นเกือบหมื่น มีรายได้ประจำที่แน่นอน และมีแนวคิดที่ไม่หยุดอยู่แค่การเป็นเจ้าของสวนกาแฟ
วันข้างหน้าคือทางโครงการเนี่ยบอกว่า จะให้ชาวบ้านเป็นคนดูแล หลังจากที่โครงการ ได้ไปถึงจุดที่โครงการตั้งเป้าไว้แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยครับ เฮ้ผมก็ว่า เหลืออีกสิบปี สิบกว่าปีเนี่ย ผมต้องหาวิธีที่ว่าจะต้องขายกาแฟของดอยตุงที่นี่ให้ได้ตอนแรกที่ผมมาสมัครงานก็บอกว่าผมผมเนี่ย ตั้งใจจะมาทำงาน จะมาฝึก อาชีพที่ว่าแปรรูปกาแฟเนี่ยเพราะว่าของชาวบ้านผมเนี่ยมีเยอะ ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่ไม่มีคนที่ แปรรูปให้ไม่มีวิธีการให้นี่คือขายแต่เม็ดอย่างเงี้ยมันจะได้ราคาถูก ถ้าแปรรูปแล้วจะได้ราคา สูงขึ้นอีกเยอะเลยครับ
วันนี้คุณธงชัยได้ชื่อว่าเป็นพนักงานคั่วกาแฟที่มีทักษะและฝีมือมากที่สุดคนหนึ่งของโครงการพัฒนาดอยตุง แม้เมื่อโครงการพัฒนาดอยตุงต้องถอนตัวออกไปในวันหนึ่ง กาแฟดอยตุงซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ก็คงยังผลิตต่อไปได้ไม่เลือนหายอย่างแน่นอน ในหมู่บ้านป่ายางมูเซอร์ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากโครงการพัฒนาดอยตุงมากนัก พ่อหลวงแฮนรี่เป็นผู้ดูแลหมู่บ้านนี้ ทุกวันพ่อหลวงจะออกไปดูแลผลผลิตที่ได้ฟูมฟักเอาไว้
ห้องรวงทองจริง
ข้าวที่เกี่ยวได้ พ่อหลวงตั้งใจเก็บไว้สำหรับบริโภคในครอบครัว เช่นเดียวกับสวนใกล้บ้าน พ่อหลวงได้เลี้ยงหมูเอาไว้อีกหลายตัว ทั้งยังแบ่งสัดส่วนพื้นที่สำหรับปลูกผักและเลี้ยงปลา หากผลผลิตในนาสวนมีมากพอ พ่อหลวงจึงส่งขาย
ทุกหลังคานี่นะคือผมจะให้ทำแบบ โครงการเกษตรผสมผสานแบบที่ในหลวงเขา ได้ปณิธานให้เรานะ คือเดี๋ยวนี้ทุกหลังคาที่หมู่บ้านผมเนี่ยผมจะจะให้ทำอย่างนั้น คือผมไปดูแล้วไปศึกษาจาก ตอนที่ผมได้เข้าไปเป็นอาสาเนาะ ตอนนั้นมาแล้วก็ผมก็นำมาปฏิบัติ คือถ้าผมไม่ไม่ไปดูอย่างเดียวแล้วไม่ไม่มาปฏิบัตินี่คง ดูร้อยครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะคือต้อง เอามาปฏิบัติด้วย
ความรู้และแนวคิดที่ได้จากการอบรมพัฒนาตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา นับเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้พ่อหลวงสามารถพัฒนาหมู่บ้านได้อย่างก้าวหน้า
ต้องวางแผนในอนาคตด้วย หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยโครงการก็จะถอนตัวออกไปจากตรงนี้ใช่ไหมเราต้องวางรากฐานตรงนี้ให้แน่นก่อนปลูกสำนึกให้กับเยาวชนก่อน เป็นหลักเลยตัวนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้สร้างพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวอนาคตประมาณสักอย่างที่ เหลืออยู่ประมาณสักแปดเก้าปีเนี่ย ถ้าเยาวชนพวกนี้ไปหาพึ่งกับยาเสพติดเนี่ยโครงการนี้ก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมสองก็คือเราต้อง มีอาชีพเสริมให้เขา คือว่าอย่างปัจจุบันนี้บางคนมันก็ยังไม่ค่อยมีงานทำเนาะ จะต้อง เดี๋ยวก็ออกไปนอกบ้านไปทำงานที่อื่นแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาแล้วก็ไปเอาสิ่งที่ไม่ดีจากที่อื่นน่ะมาเข้ามาในหมู่บ้าน ตอนนี้เราต้องต้องสร้างเออเราต้องสร้างหรือหางานให้เขาทำ
การปลูกป่าเป็นงานหลักที่โครงการพัฒนาดอยตุงให้ความสำคัญมาก และวันนี้ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่ป่าคงอุดมสมบูรณ์อยู่ไม่ได้ หากไม่ปลูกคนที่จะดูแลป่า และดูแลพื้นที่นี้ให้ดีที่สุด
เหมือนกับสมสมเด็จย่าเนี่ย มาวางเมล็ดพันธุ์ให้กับชาวบ้านเราเนาะ แล้วก็ชาวบ้านเราก็ต้องดูแลในจุดนี้ของสมเด็จย่าที่มาวางไว้ ต้องดูแลให้ได้ คือ ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันจะหันกลับไป เป็นเหมือนอดีต คงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้น คือว่าถ้าสมเด็จย่าเนี่ยได้ทำให้เราดีอยู่แล้วเนี่ย เราต้อง ดูแลที่สมเด็จย่าประทานไว้ให้ คือคนต้องอยู่กับป่าแล้วก็ป่าก็จะอยู่กับคน
ยี่สิบ ปีมาแล้ว นับตั้งแต่โครงการพัฒนาดอยตุง เริ่มปลูกต้นไม้บนพื้นที่แห้งแล้ง แหล่งผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่ ต้นไม้ได้รับการฟูมฟักให้เติบใหญ่จนกล้าแกร่ง วันหนึ่ง เมื่อโครงการดำเนินมาจนถึงวันสิ้นสุด ต้นไม้จะยังคงยืนหยัด พร้อมปกปักผืนดินให้เป็นแหล่งต้นน้ำ เป็นที่พึ่งพาและดูแลรักษาแผ่นดินนี้ให้อุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนตราบอนาคต